สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ในการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจให้เก๋สักนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ขอบอกอีกครั้งนะคะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะทำใจให้สบายๆนะคะ ถ้าชมแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่โดนเราเลยปล่อยผ่านไปค่ะ ถือซะว่าฟังเรื่องเล่าจากเก๋นะ เอาละค่ะ เราลองมาดูนะคะว่าพลังงานของชาวธนูเป็นยังไงบ้างนะ สิ่งที่เห็นสิ่งที่สัมผัสนะคะ ได้นะ ต้องบอกว่าตอนนี้ ตัวตนของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณเหมือนมีเซนส์นะคะ อะไรบางอย่างได้บอกกับคุณว่า สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณแอบมุ่งหวังอยู่ในใจเนี่ย มันใกล้ที่จะ สำเร็จแล้วนะ คุณมีความรู้สึกว่ามันต้องจะมีอะไรนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นนะ เพราะมีทั้งไพ่ Temperance นะคะ และไพ่ราชินีพระจันทร์ ช่วงนี้เองคุณเองอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะสิ่งไหนก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน การวางแผนชีวิต หรือแม้กระทั่งการเรื่องราวของหัวใจ เรื่องราวของความรักนะคะกำลังสู่ในจุดที่เขาเรียกว่าปรับสมดุลเพื่อตัวเองอย่างแท้จริงนะ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่หลายๆอย่างที่คุณคิดไว้หวังไว้น่าจะเป็นไปในเป้าหมายที่ส่งความสำเร็จให้กับคุณได้นะคะ ใช่ค่ะ ระหว่างทางอาจจะมีบททดสอบ มีความเหนื่อยนะคะ มีความท้อนะ มีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ เพื่อทดสอบความเป็นมนุษย์ของเรานะคะ แต่หลายๆอย่างที่คุณกำลังฟันฝ่าไปนะคะ ต้องไปสู่เป้าหมายของความจริงค่ะ เพราะมีไพ่พลังงานเดอะซันอยู่ด้วยนะ แต่ที่เห็นเด่นชัดสุดน่าจะเป็นเรื่องราวของความรักด้วยค่ะ เพราะมีไพ่2ถ้วยอยู่ข้างๆ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ในไม่ช้าไม่นานนับจากนี้นะคะ น่าจะสู่ ปรับเปลี่ยนไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณยังแอบเขาเรียกว่าในใจลึกๆของคุณมีใครอยู่ คุณเฝ้ามองใครอยู่ คุณแอบรอคอยใครอยู่นะคะ หรือคุณส่งความปรารถนาดี ความรู้สึกดีๆ ไปให้ใครสักคนหนึ่งอยู่ เก๋ว่าจุดนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานหนึ่งนะคะ ที่คุณเหมือนว่าส่งพลังงานบวกออกไป ก็อาจจะมีโอกาสได้รับสิ่งที่สมหวังหรือความสุขกลับมาสำหรับคุณค่ะ หรือภายในลักษณะแบบนี้นะคะ ในไม่ช้าไม่นาน คนโสดชาวธนูอาจจะได้พบใครที่ถูกใจเข้ามาด้วยก็ได้นะคะในช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไป อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพันนะคะ คนที่รู้สึกลึกซึ้งนะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าเขามีเคมีที่เข้ากับคุณมากๆนะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณค่ะ แต่สำหรับใครที่แอบรออะไรบางอย่างอยู่นะรอคอยใครคนนั้นนะคะ คนที่คุณรู้ด้วยจิตลึกๆว่ามันต้องมีสำหรับคุณแน่นอนนะคะหรือคนที่คุณแอบเฝ้ารอคอยว่าวันหนึ่งนะคะเบื้องบนจะจัดให้เขากลับมาสู่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ค่ะ สถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงคะเก๋ว่ามันจะมีเรื่องราวของใครบางคนนะคะที่ยังอยู่ในใจคุณเสมอนะคะเพราะคุณมีไพ่5ถ้วยไม่เคยลืมคนนี้ไปจากใจของคุณเลยนะคะไม่ว่าเวลามันจะเนิ่นนานสักเท่าไหร่ความทรงจำสวยงามอันนั้นยังอยู่ในใจคุณเสมอนะถึงคุณเองอาจจะพยายามใช้ชีวิตของคุณนะคะให้ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะไม่ว่าที่ผ่านมาจะมีการหันหลังแยกจากหรือว่าเดินจากกันไปด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่นะคะบางทีอาจจะจากกันไปเพราะเวลาตอนนั้นมันยังไม่เหมาะสมอาจจะเป็นเรื่องราวของทัศนคติความคิดหรืออะไรหลากหลายที่อยู่รอบๆตัวคุณแต่แล้วคุณเองก็พยายามที่จะ move on ออกมาแล้วนะคะแล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขที่สุดให้มีคุณภาพที่สุดนะคะก็เหมือนกับพยายามจะเดินหน้าไม่ได้มองไปที่เรื่องราวด้านหลังแต่คนคนนี้ยังอยู่ในใจคุณตลอดมานะคะเป็นความทรงจำที่ ยากที่จะปฏิเสธค่ะคุณก็ไม่เคยลืมเลือนไปจากความรู้สึกตรงนี้ของคุณเลยนะ แล้วก็ ระหว่างทางนะคะเกี่ยวว่าคุณเองนะคะก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เปิดโอกาสนะคะให้มีผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะพูดจาพูดคุยพบปะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่สุดแล้วเหมือนคุณก็คือยังไม่เคยลืมความรู้สึกตรงนี้เลยค่ะว่า มันน่าจะมี เหตุการณ์อะไรบางอย่างนะหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณก็มีความเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาพบเจอกันนะยังได้กลับมาเจอกัน เพราะว่ามันมีไพ่สองถ้วยขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องราวของความรักนะคะเรื่องราวของเคมีที่ตรงกันจิตใจที่ตรงกันหรือมีบางอย่างที่อาจจะไม่ต้องพูดกันมากสื่อสารกันมากมีพลังงานดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่ตรงนี้ที่เกี่ยวความรู้สึกของคุณเอาไว้นะ ถามว่าบางครั้งนะคะเขาอาจจะทำผิดกับคุณด้วยก็ได้นะคะที่ผ่านมาอาจจะทิ้งให้คุณอยู่ในความเหงาความเศร้านะคะหรือทิ้งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องโดดเดี่ยวนะคะฟันฝ่ากับอะไรหลายๆอย่างหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องราวของบุคคลมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มีคู่แข่งด้วยนะหรือแม้กระทั่งเองตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่นิ่งนะคะอาจจะมีไปทางนู้นทางนี้บ้างหรือมีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์มีรักในเรื่องราวของที่มันต้องยื้อแย่งแข่งขันอะไรกันก็แล้วแต่นะ ถามว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดไหมเจ็บช้ำไหมนะคะก็มีแต่ว่าคุณเองก็เหมือนกับไม่เคยที่จะลืมเลือนจากใจออกไปเลยค่ะ ที่ผ่านมานะคะคุณเองอาจจะพยายามนะคะที่สู้กับใจตัวเองอยู่นะคะระหว่างจะติดต่อไปหรือไม่ติดต่อไปนะคะหรือแม้กระทั่งบางครั้งคุณพยายามส่งสารส่งไมตรีส่งความรู้สึกดีๆไปให้แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยจะตอบรับคุณเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ของเขามีความสุข อะไรก็แล้วแต่แต่คุณก็เขาเรียกว่าไม่ได้ย่อท้อกับความอดทนตรงนี้นะ แต่ช่วงเวลานี้เองมันมีไพ่พลังงานของอัศวินถือเหรียญเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวว่าช่วงนี้เขาเองกลับเข้ามานะ อยู่ในความรู้สึกของคุณมากคุณจับความรู้สึกเขาได้ว่าตอนนี้เหมือนเขาเองเลิกปิดกั้นอะไรบางอย่างกับคุณแล้วนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะมีการทักทายส่งข้อความนะคะการบล็อกการปิดกั้นต่างๆเนี่ยได้เหมือนหายไปนะถ้าเกิดเขาเคยบล็อกคุณหรือปิดกั้นคุณเกี่ยวว่าช่วงนี้เขาก็เหมือนเปิดนะคะเปิดมารับรู้เรื่องราวของเรานะคะอาจจะมีการพูดคุยกันนะเช่นกันค่ะถ้าเป็นช่วงที่คุณบล็อกหรือปิดกั้นอะไรเข้าไปคุณเองก็เหมือนกับปลดอะไรหลายๆอย่างปลดบล็อกปลดอะไรแล้วเหมือนได้กลับมาพูดจากันคุยกันนะคะหรือส่งข้อความอะไรถึงกันด้วยก็ได้ค่ะ เกี่ยวว่าตัวเขาเองนะคะน่าจะผ่านเรื่องราวยุ่งๆมาเช่นเดียวกันนะอาจจะระหว่างที่ห่างหายกันไปต่างกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเกี่ยวว่าตัวเขาคนนี้นะคะก็ต้องเจออะไรบางอย่างมาที่ทำให้เขารู้สึกเสียเซลล์นะคะไม่มีความสุขนะคะอาจจะผ่านการสูญเสียก็ได้ ผ่านความเจ็บช้ำอะไรบางอย่างมานะคะแล้วก็อาจจะทำให้เขาเองค่อนข้างเสียศูนย์กับตัวเองไปทีเดียวนะเขาอาจจะผิดหวังในเรื่องราวของความรักหรือมีใครทำให้เขาเจ็บปวดเจ็บช้ำนะคะหรืออาจจะเจอบททดสอบอะไรในชีวิตที่ยุ่งยากมากมายจนบางทีเขาเองก็เหมือนกับต้องการใครสักคนนะคะที่เข้าใจเขาหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ เข้ามาปลอบประโลมหรือดูแลใจเขาค่ะ คุณเองอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนพลังงานธาตุดินนะคะราศีมังกรราศีพฤษภและก็ราศีกันค่ะแล้วก็มีพลังงานของคนธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ พิจิกเหมือนพิจิกนะคะกรกฎนะคะแล้วก็มีนค่ะ ช่วงนี้เองเหมือนกับได้มีโอกาสนะคะกลับมาพูดคุยพบปะกันนะมีไพ่พลังงานเดอะซันค่ะการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลานี้ เกี่ยวว่าเป็นอะไรที่เวลาที่ชาวธนูรอคอยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ เช่นเดียวกันถ้าช่วงที่ชาวธนูนะคะไม่มีใครนะคะเป็นคนโสดจริงๆนะคะก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เก๋ว่าคุณเองอาจจะมีการเริ่มต้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาได้ค่ะ อาจจะมีผู้คนใหม่ๆนะคะพลังงานของความสดใสนะคะพลังงานของความสุขนะคะนิมิตหมายที่ดีในเรื่องราวของความสัมพันธ์เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณด้วยค่ะ มันมีไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีนะคะการ ติดต่อการสื่อสารการพูดคุยแต่ยังเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นจริงๆนะคะที่เราอาจจะยังไม่รู้ปลายทางว่าเบื้องบนจะเป็นจัดสรรให้เราเป็นยังไงเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่แต่เซนส์คุณกลับบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนับจากนี้เป็นต้นไปน่าจะเป็นความสุขนะคะที่คุณจะสัมผัสได้ คุณเองอาจจะรอมานานนะคะคุณก็เคยคิดในใจว่าไม่เล่นเกมแน่นอนค่ะช่วงนี้ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันค่อยๆเคลื่อนไปนะคะคุณจะไม่รีบไม่ร้อนนะคะแล้วก็ ให้มันเป็นไปทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติที่สุดค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคิดยังไงบ้างนะคะ ก็ ตัวตนของเขาคนนั้นเนี่ยเขาเองอาจจะยังดูเงียบๆนิ่งๆอยู่นะคะเพราะว่าเหมือนที่บอกเขาอาจจะผ่านเรื่องยุ่งยากมาพอสมควรนะเนี่ยต้องอาจจะยังไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณซะทีเดียวแต่เหมือนกับยังมีการเก๋ว่าเขายังดูนิ่งๆเงียบๆอยู่นะคะแต่ไม่ใช่ปิดกั้นเราเลยแต่ว่าเหมือนกับ ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ด้วยค่ะทีนี้เราจะมาดูความในใจของเขานะคะว่าตัวตนของเขาเป็นยังไงบ้างหรืออยากสื่อสารอะไรกับคุณบ้างนะคะไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่7ไม้นะคะมีไพ่ The Moon 5 ไม้ King of Cup นะคะแล้วก็3ถ้วยค่ะ ช่วงนี้เก๋ว่าเขาเองนะคะค่อนข้างเหนื่อยกับชีวิตพอสมควรนะคะ7ไม้ตัวแทนดาวเสาร์ได้เลยนะช่วงนี้มันทั้งยากเหลือเกินอุปสรรคในชีวิตก็เยอะนะคะความอึดอัดขัดข้องในหลายๆอย่างบางทีช่วงนี้อาจจะเหนื่อยทั้งเรื่องของการงานการเงินชีวิตความเครียดต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเขานะคะหรือว่ามีบททดสอบในชีวิตที่เขาเอง ก็ต้องฝ่าฟันทีเดียวค่ะเพื่อให้ผ่านจุดนี้ไปได้นะคะมีไพ่ The Moon นะคะอาจจะมีเรื่องราวของการผิดหวังนะคะการถูกทรยศหักหลังนะคะหรือแม้กระทั่ง การถูกเอารัดเอาเปรียบซึ่งมาทำให้ชีวิตเขาดูแกว่งไปแล้วก็เสียสูญไปเขาต้องผ่านเรื่องยุ่งยากอะไรมาพอสมควรนะคะหรือมีใครทำอะไรให้เขารู้สึกว่า เขาถูกหักหลังหรือว่าถูกเทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แล้วก็อาจจะ การทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะคะอุปสรรคบททดสอบนะ คนคนนี้นะคะต้องคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาคือช่วงนี้พอเขามีปัญหาเนี่ยเขากลับรู้สึกว่าเขาคิดถึงใครคนหนึ่งนะคะที่เคยดูแลเขาที่เคยรักเขาที่เคยหยิบยื่นไมตรีให้ดีที่ดีมาให้เขาโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆเป็นความทรงจำที่ดีๆมากมายนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าหนึ่งในนั้นคือมีคุณอยู่ด้วยคือคุณเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับเข้าใจเขาทุกๆอย่างไม่ว่าเขาจะทำเรื่องทำราวอะไรนะคะหรือทำให้คุณเสียใจยังไงแต่เหมือนคุณเองก็เหมือนพร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะช่วงนี้เขาคงมีบทเรียนอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเขาค่ะซึ่งทำให้เขารู้สึกว่า พอถึงจุด ที่เขารู้สึกดาวที่สุดในหัวใจเขาจุดที่มันแย่ที่สุดเขาเห็นภาพคุณอยู่ตรงนั้นนะคะความรู้สึกที่ คุณเหมือนเป็นผู้ให้อะแล้วก็ทุ่มเทอะไรหลายอย่างเพื่อเขาเขารู้สึกคิดถึงคุณนะแล้วก็เหมือนกับอยากจะกลับมาพูดดีๆกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะมาเหมือนกับว่าถ้าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไปนะคะเกี่ยวว่าเขาเองอาจจะอยากจะเข้ามาขอโทษหรือพูดดีๆกับคุณด้วยก็ได้นะเพราะเขาเองน่าจะไปเจอเรื่องราวทดสอบอะไรในชีวิตมาบ้างแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่10ไม้นะคะมีไพ่8ดาบมีไพ่6เหรียญนะคะมีไพ่ King of Wands แล้วก็มีไพ่ Ace of Swords นะคะ ก็ช่วงนี้ดูมันเหนื่อยๆกันไปหมดนะคะอาจจะมีเรื่องราวของความกลัวอยู่ด้วยค่ะความเสียใจความเครียดต่างๆแต่มีไพ่พลังงานของการเฝ้ามองซึ่งกันและกันนะคะอาจจะแอบมองแอบสอดแอบส่องกันดูหรือที่สุดแล้วกำลังมีใครคนนึงนะคะอาจจะพยายามหาทิศทาง หาช่องทางนะคะเพื่อจะทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันดีขึ้นนะเหมือนกับอยากจะพยายามส่งข้อความส่งสารอะไรเข้ามาแต่ก็อาจจะยังดูกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะยังไม่ค่อยมั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่ก็เหมือนกับเขาเองก็ยังอยากจะมีคนนึงเหมือนกับขอรอดูสถานการณ์ก่อนแหละแต่มันมีไพ่ Ace of Swords ขึ้นไม่ว่าปัญหาที่ผ่านมามีความบาดหมางอะไรกันนะหลายๆอย่างมันน่าจะคลี่คลายหรือหาทางออกที่ดีได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของสัมพันธภาพหรือว่าความสัมพันธ์นะคะทุกอย่างมันน่าจะหาทางออกที่ดีได้มีไพ่ของการให้อภัยเกิดขึ้นด้วยนะคะการให้อภัยกันนะคะการดูแลกันนะคะแล้วก็ เหมือนกับเรื่องเก่าให้มันจบไปอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการจุดติดไปสู่สิ่งเขาเรียกว่านิมิตหมายใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่ถามว่ากลัวอยู่ไหมกลัวเครียดไหมเครียดนะคะกังวลใจไหมกังวลนะเพราะคนนึงก็รู้สึกว่าก็เจอแบกเรื่องอะไรหนักๆมาแต่ว่า มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่น่าจะมีทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นได้นะคะความรู้สึกใหม่นะคะความรู้สึกของความเข้าใจความรู้สึกของการปลอบประโลมนะคะหรือความรู้สึกของการ เข้าใจในเรื่องราวของสัมพันธภาพด้วยนะแล้วก็เหมือนกับถ้ามีเรื่องบาดหมางอะไรกันก็อยากให้มันจบไปอะค่ะแล้วก็เริ่มแต่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆที่จะมีเข้ามานะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาฟังคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรนะจ๊ะให้กับชาวธนูบ้างค่ะ มีไพ่ You Deserve Love นะคะ แล้วก็ Retreat นะคะ ก็ต้องบอกว่าพลังงานของความเป็นคนดีของคุณนี่แหละค่ะ ความที่คุณเป็นคนน่ารัก คนดีนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ให้นะคะ และพลังงานทั้งหมดตรงนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณส่งแต่ความรู้สึกดีๆ ปรารถนาดีให้ผู้คนไปเนี่ย คุณกำลังจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับมานะคะ Retreat นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งถ้ามันมีปัญหาอะไร หรือตอนนี้เองคุณมีปัญหาอะไรกับใครนะคะ หรือมีใครสร้างปัญหาทางใจอะไรให้เราการถอยหลังออกมาก่อนนะคะ ดีที่สุดนะคะ อย่าเพิ่งรีบเข้าไป ชนกับปัญหาเหล่านั้นนะคะ บางทีมันอาจจะทำให้ ยิ่งลุกลามบานปลายใหญ่โตขึ้นไปอีก หรือไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเวลานะคะ อาจจะเป็นตัวช่วยในการคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะ อย่าประทะอย่าใช้อารมณ์นะคะลองให้ตัวเองนิ่งๆนะคะ เราอาจจะได้เจอหนทางออกนะคะ ในปัญหาทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือเวลา ที่เราไม่ได้เอาอารมณ์ไปสาดใส่กันไม่ไปปะทะกันนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราปล่อยวางขึ้น ถ้าเราเคยบาดหมางอะไรกันก็อาจจะให้อภัยกันได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ